เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Century นะครับผม คือแบบ มันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับ ถ้าจะมีนักรบ ในยุคแบบเก่าๆเนี่ยผมมาขี่มังกรไล่ล่ากันนะครับ แบบ How to Train นะครับผมนี่เป็นแบบ How to Train My Dragon นะฮะ <laughs> ขี่มังกรตีกันนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปรับชมกันเลย เปิดเกมมาแล้ว แต่ขั้นแรกขอเลือกตัวก่อน เคสมีมังกรแบบ 3 รูปแบบนะครับ มีแบบมีอ๋อ นี่เป็นเลือกคลาสนะครับผม ถ้าเป็นผมแล้วก็นะ แน่นอนว่าต้องเลือก เลือกตัวนี้ดีไหมแบบไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนแบบ สายต่อสู้เอา Phantom แล้วกัน แล้วเป็นแบบระเบิดนะฮะ โอ้ เปิดมาให้เลือกแบบ3คลาส3สไตล์3ทหารกล้านี่ครับผม คาดว่านี่เป็นเกมที่ เยี่ยมไปเลยนะครับ จะขอบอกกันหนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีนี่ผมโหลดได้ใน Steam นะฮะ ก็ นั่นแหละนะครับ เห็นว่าน่าสนใจดีนะครับผมเลยเอามาเล่นดูนะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากติดตาม เกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจอ้อม เอวอ้อมทุกที่นะครับผม มา เฮ้ย ฝั่งนู้นมาแบบ ตัวสแกน3ตัวหรือเปล่า มาแล้วครับอย่างเท่ โอ้โหมังกรนี่ อย่างสวยนะครับ ภาพนี้ใช้ได้เลยนะครับผม เอาแต่ทำไมไม่ได้ขึ้นน่ะ โอเคกดอันแรกเป็น fireball อันที่ของเป็น flame breath นะครับผมเป็น ลมหายใจเพลิงนะครับก็แบบ พ่นไฟพ่นไฟอันที่สองเป็นพ่นไฟอันแรกเป็น fireball นะครับ ขั้นแรกไม่ต้องทำอะไรขอเก็บเกาะก่อน เฮ้ยนัวเนียมาก เฮ้ยมันอยู่ไหน นี่ไงล่ะนี่ไงพ่นไฟ โดนไปหนึ่งทีนะฮะ เฮ้ยพอจะมีฮิตกับเขาบ้าง นี่มาช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เฮ้ยอุ้ยมันหลบได้เนี่ย บ้านะ พุ่งตามอย่างนี้ต้องพุ่งตาม ว้าว ว้าว โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมากหลบก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนดีกว่าคิดว่านะ โอเคมาตั้งหลักอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่น บังอาจทำเพื่อนฉันเหรอโดนไปดิ โดนไปดิโดนไป แตกหนึ่งเนื้อแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย พ่นไป fireball ตามด้วย skill มี skill ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มี skill โอ๊ย <laughs> ชนปูนเอ้ยชนปูนเลยชนภูเขาอุ้ยอุ้ยตาย เร็วมาก เร็วมาก เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้เปิดมาต้องไปเก็บเกราะก่อนเอ้ยไม่เราใส่เลยดีกว่านะฮะ เอ้าเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย หลบไม่พ้นหรอกนะ โดนไป2ทีนะฮะโดนไป2ทีเดี๋ยวตั้งลำอุ้ยต้องไปดักอย่างนี้ต้องดักอย่างนี้ต้องดัก บอกเลยว่าขึ้นมาดักรอแบบข้างบนอ๋อมันอยู่นั่น เดี๋ยวนะแปลกๆโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บปวด ช่วยด้วย ไปเอาเกาะก่อนเลยนะครับ เดินรถแบบนี้เอ้า แพ้เหรอ พี่จะบอกนะว่าเราแบบตายหมดราวแรกยังไม่ทำอะไรเลย บ้านะบ้านะ มีแบบ control ใหม่เข้ามาเนี่ยผมเป็น พ่นระเบิดหรือเปล่าอ้าวทำไมไม่ยอมอ่านเลยนี่จะน่าจะรีบเล่นเกิน เปิดมาเนี่ยครับผมตาม step เก็บเกราะก่อนนะฮะ เก็บเกราะโอเคได้เกราะมาแล้ว โอ้ยโอ้มีเกราะมีเกราะ หลบได้ วืบ ฉีกหลบแบบหนึ่งทีนะครับฉีกหลบแบบหนึ่งที ฟึ่มพุ่งตามเลยครับผมพุ่งตาม อุ้ย อุ้ยไม่ให้หนีหรอกนะ เอ้ย เจ็บเจ็บมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบซ่าฮึบซ่า มาซี่มาซี่ อุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวไปเก็บก่อน เอ้ยโดนมันไล่ตูดมาแล้วดริฟหลบแบบ Initial D มาดิ ฟึบเก็บเกาะนี่ฮะเนียนเนียนว่าเก็บเกาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายโหผมโดน ผมยังไม่ได้ทำอะไรใครเลยนี่ฮะ โดนเผาอยู่คนเดียว บลา อะไรคือบลา บลาบลา โอเค เฮ้ยเลือดเหลือแค่นี้ต้องเสร็จเสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จว่ะ เหมือนมันจะได้เกาะพอดีเนี่ยผมผู้ชม เหมือนมันจะได้เกาะพอดี อุ้ยชนเขา ชนเขา มาดิ เอา ชนะ เฮ้ย ได้ยังไงกัน ชนะได้ยังไงกันนี่ โห ก็จะอิ่ม <laughs> อะไรคืออิ่ม อิ่มเฉย โอเคผมได้ มันจะช่วยให้เรา invisibility นะครับผมจาก ผมไม่ทันอ่านจบเลย ก็นั่นแหละนะครับหลักๆคือทำให้เราพรางตัวนะครับผม จาก ภัยพยันอันตรายนะครับผมจะสวนเข้าไปเล่นข้างในก่อนเลยนะครับแล้วก็หายตัวไปหนึ่งทีนะครับผม มันอยู่นั่น ก่อแตกไปดิ ก่อมันแตกแล้วนะครับผม ก่อมันแตกไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราตามพ่นไฟเลยแล้วกันนะฮะ เผาไฟไปโดดตามนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ไม่รอดผมนะฮะ ตูม ไล่แบบสุดขอบฟ้านะผมเรียบร้อยไปหนึ่งตัว หมาอีกหนึ่งตัวคิดว่าจะรอดเหรอ ว่าจะรอดเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้อยู่ข้างล่างเอาตายนี่ครับตายไปแล้วอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนโผล่หัวมาสิเดี๋ยวเก็บเกาะก่อนนะฮะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วต้องเดี๋ยวขอสไลด์น้ำหลบก่อน อุ้ยชนหินเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะครับเอามันอยู่ไหนละโอเค ส่วน ผมสวนกระแสตลอดเลยท่านผู้ชม เหมือนจะมั่วแล้วผมเหมือนผมจะมั่วนะฮะ โอเคตอนนี้ตามตูดแล้วนะครับผม ถ้าผมตามแล้วไม่หนีไม่ได้หรอกหนีไม่ได้หรอก หนีไม่ได้หรอกผมเหลือแดดหนึ่งครั้งนะครับแดดอีกรอบหนึ่งตามไปเลยแล้วกัน เผาไปที่ ตายไปนะครับผมพี่จีนร่วงไปหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นเอาหายไปละ แป๊บหนึ่งนะครับหาก่อนนะครับผม ไม่ต้องบินตามเพื่อนอ้าวเจอแล้ว คิดว่าจะหนีได้เหรอเฮ้ยโอ้โห เก็บไปนะครับผมชนะอีกหนึ่งราวนะครับเป็นราวที่3เนี่ยผมที่ชนะไปได้นะฮะ แล้วต่อไปล่ะ ต่อไป อ๋ออันนี้ครบทุก skill นะผมในราวที่4นะครับผม เราสามารถใช้ Fireball แล้วก็ Flame Breath อีกอันนึงเป็นอะไรสักอย่างนะผมแล้วก็เป็น Invisibility นะครับ หายตัวนะครับผมแล้วก็อ๋อเป็นกับระเบิดนะครับผม ลองสิ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ก่อนอื่นเผาก่อนเลยแล้วกัน มาถึงเราเผาก่อนเลย อยู่ไหนล่ะ อยู่นั่น อยู่นั่น อยู่นั่นแตกหนึ่งนะครับร่วงไปหนึ่ง จะมาสู้กับเคียวกุดเหรอ ตายอีกหนึ่งนะครับแบบเก็บ2ครับผมเคียวกุด อีกตัวหนึ่งล่ะ โหนะอยู่นั่นอยู่นั่น หักไปหักตามนะครับผม เกมจังหวะนี้ต้องหักตาม ปวดหัวนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเกมมันแบบว่า มันเร็วอะเกมมันเร็วเนี่ยผมถ้าใครปวดหัวหรือมีการเมาเกมเนี่ยผมขออภัยด้วยเนี่ยอย่างว่าอะไรนะ โอ้ย โอ้ยเจ็บตัวโอ้ยโอ้โหตายเลย โอ้ไม่น่าสวนกระแสเลยนะครับทีเดียว ดังวูบนะครับผม ปวดหัวขออภัยด้วยนะครับพอดีเกมมันค่อนข้างที่จะแบบ มันเร็วนิดนึงนะครับถ้าเกิด ใครเวียนหัวก็ดูต่อนะผมก็ไม่รู้จะทำเนี่ยหุยโดนเผา เผาแรงมาก เผาแบบโคตรแรง ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ เผาแบบนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า นั่นโดนแน่เนี่ยผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไล่ไม่อยู่ ตายโดนเผาตายนี่ฮะโดน ผมโดนเผาผู้ชมผมโดนเผา รอดนะครับรอดได้ยังไงไม่รู้อ๋อถ้าโดนเผาสไลด์น้ำเนี่ยผมมันจะเร็วมากนะฮะ มาเลย overtime จะหมดแล้วตอนนี้แบบ4เท่านะครับ4ตัวเท่า หลักคือใครฆ่าได้มากกว่าก็จะเป็นโอ้ยผมตายแน่เลย ผมตายท่านผู้ชม โอ้ พลาดนะฮะบอกเลยว่า จังหวะนี้พลาดแบบจริงๆจังๆนะครับผมคือแบบว่า หลบไม่ทันอย่างแรกเลยนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับผมหลักๆคือหลบไม่ทันนะฮะ แต่ว่าตานี้ขอเป็นตาแก้มือหน่อยเถอะพี่ฝั่งนั้นเหลือ2เหลือ2แบบนี้โอกาสชนะมาเต็มนะครับ เก็บเกาะทำไมเก็บเกาะทำไมไม่โดนสักทีเดียวไม่โดนสักทีเลยลิ้นเปรี้ย พูดจนลิ้นเปรี้ย หายตัวก่อน หุยหลบไม่ได้ อุ้ยโอ้โหตาย มันพ่นไฟแรง พ่นไฟแรงมากนะฮะแรงแบบสุดๆอ๋อคือผมจะเกิดไม่ได้แล้วเนี่ยผมถ้าตายตานี้เนี่ยฮะ โอ้โห เอ้าแต่ว่าเหลือ2-1ยังไง เกมนี้จบยังไงนั่นเพื่อนผมบินอยู่นั่นโอเคนะครับผมตามกันใหญ่นะครับตามกันอย่างมัน เมามันหยดย้อย พ่นไฟไปดิพ่นไฟไปดิ โอ้โหไฟมันไกลมากนะท่านผู้ชมถ้าเกิดดูแบบจากมุมนี้นะฮะ ไกลแบบไกลจัดๆนะฮะไกลสุดๆสุดลูกหูลูกตานะครับผม อ้าวชิบหายละ ผมว่ามีแววแพ้ท่านผู้ชม มีแววแพ้นะฮะ แววแพ้แบบอย่างมา แต่ว่าผมมั่นใจอ๋อมันมีถ้าเราเก็บเกาะเราจะได้เหมือนเลือดเพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดเนี่ย ผมว่ารอบหน้าต้องเก็บเกาะมาช่วยแล้วนะครับผม พ่นใหญ่เลยพ่นใหญ่เลย ผมว่าหน้าตานี้ผมว่าหน้าทีมเราน่าจะไม่รอดเนี่ยทีมผม แปลกๆแฮะ ไล่กันอยู่สองคน แล้วก็บินไปคนละทาง <laughs> นั่นแหละพ่นไฟไปเอ้ยเพื่อนตายแน่เลยท่านผู้ชม โอ้โห จบนี่ครับดีฟีดไป เกมแรก โอ้จะชนะอยู่แล้วเนี่ยผมพลาดแบบสองตาติดเลยนี่ครับทำให้ทีมแบบเสีย ตัวเสียแต้มไปเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว แก้เกมใหม่รอบหน้านี่ฮะ นี่แหละเกมต่อไปนี่ครับผมต้องแก้เกมนี่ฮะ ตอนนี้ขออนุญาต ตัดไปเลยนี่ฮะ3 2 1แต่ก่อนจะแก้เกมใหม่เนี่ยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปสัก1แมตช์ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยว ถ้าเกิดใครชอบนี่ผมจะกลับมาเล่นอีกนะครับสำหรับเกม Century นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ JDC ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีที่ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะฮะ